เจ๊มดแดง 5 กุมภาพันธ์ 2567 รอบหุ้นใหญ่มาแล้ว เจ๊มดแดงเห็นต่างชาติ 2 วันเดือนกุมภาซื้อกว่า 4,000 ล้านบาท เรียกว่ารอบหุ้นใหญ่มาแล้วยังไงก็ขึ้นรถ ลงรถให้ทันนะคะ GPSC BBL SCB KBank Advance แพนลเตรียมโรดโชว์ 7 กุมภาพันธ์นี้ IPO น้องใหม่แพนลผู้นำด้านประตูห้องผ่าตัดอัตโนมัติ ผนังบานเลื่อนห้องประชุมและระบบทางเข้าออกอัจฉริยะเตรียมโรดโชว์นำเสนอข้อมูลธุรกิจ 7 กุมภาพันธ์นี้ QTCG เดินหน้าขาย IPO 180 ล้านหุ้น บริษัทมหาชนจำกัด QTCG QTCG ได้รับอนุมัติแบบคำขออนุญาตเสนอขายหลักทรัพย์จากสำนักงานกลต.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเดินหน้าเสนอขาย IPO จำนวน 180 ล้านหุ้นเร็วๆนี้ จอลงสนามเทรดในตลาดหลักทรัพย์ MAI ภายในไตรมาส 1/2567 โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com